สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวธาตุดิน ราศีธาตุดินก็คือราศีกันนะคะ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกร อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเราวันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้เนาะนะคะ โอเค ดวงที่วางอยู่ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราคงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนไพ่อ่านสลับกันได้มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ธาตุดินช่วงนี้นะคะหมอบอกเลยว่าทำไมมีแต่เด็กนะคะอ่ะช่วงนี้น่าจะมีเด็กมาจีบนะคะมาแอลมารู้สึกชื่นชมในตัวคุณก็ได้ หรือความรักอายุที่แตกต่างกันได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะ คนโสดช่วงนี้นะคะ อาจจะเจอคนที่อายุที่แตกต่าง หรือหน้าตาทางสังคมนะคะ ต่างชาติต่างภาษาก็ได้ แต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้แตกแยกนะคะ มันเป็นการผสมกลมกลืน หรือการปรับการจูนณตรงนี้นะคะ อย่างนี้นะ ความรักที่ผ่านมาธาตุดินเป็นยังไงบ้าง อันนี้หมอบอกกันเนาะ The Star นะคะคุณอาจจะเจอคนที่ popular เขาอาจจะเป็นคนโปรไฟล์ดี หน้าตาดี มีชื่อเสียง หรือหล่อหรือรวยอะไรก็ได้ ความสัมพันธ์มันก็เลยกลายเป็นว่าเขา มันเป็นคนโดดเด่นนะคะ เขาอาจจะมีทางเลือกตัวเลือก ในความสัมพันธ์นี้ หกถ้วยถ้าคุณไม่ได้วนเวียนกับสิ่งเก่าๆ แปลว่าคนที่คุณคบ คนที่คุณคุยนะคะ ไปคุยไปดีลกับสิ่งเก่าๆ ก็ได้ หรือเรามีคนใหม่เข้ามาคุย คนเก่าก็อาจจะวนกลับมาพูดมาคุยกับคุณก็ได้นะคะ ช่วงนี้ธาตุดิน ความรักที่ผ่านมา High Priestess นะความรักที่เขามีความลับกับเรา หรือมันไม่ได้ชัดเจนนะมันมองไม่เห็นอนาคตทั้งที่เราธาตุดินถูกไหมคะธาตุดินเป็นธาตุที่มั่นคง คบเจอใครคุณก็อยากได้ถึงมองอนาคตนะคะสร้างหลักปักฐานช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะมองอะไรไปข้างหน้าด้วยกันธาตุดินเป็นไงบ้างช่วงนี้หมอว่าคุณจะรวยนะคุณมั่นคง คุณเข้มแข็งมาก แต่ถ้าช่วงนี้นะคะถ้าโสดธาตุดินโสดมานานหมอมินว่าคุณจะได้เจอใครที่ เอ่อปิงปังแล้วถูกชะตา อาจจะเป็นคนที่พ่อไม้แม่ไม้หรือคนที่อายุ แตกต่างหรือหน้าตาทางสังคมก็ได้ที่แตกต่างกัน แต่ความสัมพันธ์นี้เป็นหนึ่งดาบเนาะคุณต้องการเวลานิดนึงต้องการว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่า นะคะมันมีโอกาสไหมที่จะเป็นไปได้ก็คือเราก็พินิจพิเคราะห์เราต้องการความชัดเจนและเวลานิดนึงในการคบแต่ว่าการเจอหมอมินว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญคุณอาจจะถูกโฉลกถูกชะตากับคนคนนี้นะคะตรงนี้มีโอกาสที่จะได้ได้พบนะคะคนที่เข้าใจนะคุยกันได้ทุกทุกวันนะคะตรงนี้ขึ้นมาหรือมีคนแอบชอบคุณก็ได้ หมอขอดูนิดนึงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างธาตุดิน ธาตุดินอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะธาตุลมตุลกุมเมถุนธนูลัคนาธนู นะคะแล้วก็มีคนอายุน้อยมากๆนะแล้วก็สตากุมลัคนากุม นะคะ Magician ชาวธาตุดินเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์นะ เจ็ดดาบ The Moon ชาวมีนลัคนามีนสี่เหรียญ ห้าถ้วย The Star นะคะอ่าสี่ไม้เท้า Knight ถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สองเหรียญ นะคะ หนึ่งดาบเนาะ สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์ นะคะสองถ้วยเนาะ อ่านะคะสองไม้เท้า ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะคุณไม่ได้คิดไปเองหรอกหมอว่าคุณก็คงมีใจเหมือนที่เขามีใจคำว่ามีใจคือไม่มีใครอยากจะติดแหงกอยู่ตรงนี้หรอกค่ะรู้สึกดีก็ได้แต่รู้สึกดีมันต้องรู้สึกดีมันก็ต้องชอบพอชอบก็ต้องรักรักก็ต้องมีพัฒนาความสัมพันธ์ที่มองอนาคตไปด้วยกันแต่ได้แต่รู้สึกดีความสัมพันธ์นี้หมอบอกไปแล้วว่าคุณอาจจะเจอใครสักคนที่เขามีทางเลือกตัวเลือกเยอะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนอาจจะหน้าตาดีโปรไฟล์ดีหรือมีชื่อเสียงหรือมีความมั่นคงทางด้าน ทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะคะหมอมินว่าที่จริงคุณพยายามแล้วนะที่จะ balance นะคะในความสัมพันธ์นี้ไปไปกลับกลับอาจจะหลายรอบแล้วอยู่ๆหายเงียบไปอยู่ๆก็กลับมาแต่ความสัมพันธ์คุณไม่ได้อยากอยู่แค่นี้คุณไม่ได้อยากอยู่แค่เขากักความสัมพันธ์นะเนาะคุณอยากได้อะไรที่มันเคลียร์มันชัดเจน บางท่านอาจจะพูดเรื่องมั่นหมายแต่งงานหรือบางคนอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ได้นะคะสิบเหรียญขึ้นมาแบบนี้กับสี่ไม้เท้าเนี่ย นะบางคนเป็นครอบครัวแล้วอยู่กันเป็นสถานะแฟนเป็นครอบครัวพูดเรื่องอนาคตด้วยกัน แต่ความสัมพันธ์นี้มีคนเข้ามาแทรกนะคะในความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเป็นคนคุ้นเคยคนเก่าๆนะคะ คนที่ผ่านหูผ่านตาเขาก็ได้นะคะตรงนี้ สองไม้เท้าบางคนอาจจะคบกันนะคะในสายงานนะคะในออนไลน์ก็ได้หรือคนที่แตกต่างกับคุณหมอว่า คนคนนี้มันเหมือนรักอิสระยังไม่ได้พร้อมที่จะผูกมัดกับเรานะคะตรงนี้ เจ็ดดาบเป็นสภาวะที่เขาแอบทำอะไรลับหลังเราหรือไม่ได้ซื่อสัตย์ไม่ได้จริงใจกับเราเนาะดูมูลเนี่ยมันมองไม่เห็นอนาคตอะกับคนคนนี้ อืมถามว่าเสียใจไหมคุณก็เศร้าไหมนะหมอว่าคุณยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆบางคนก็ความรักอยู่ห่างไกลกันได้ด้วยนะคะ อ่ะมาดูกัน ดวงความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาว ธาตุดินนะคะ ไม่ว่าจะคนคบไม่ว่าจะคนคุยหรือคนที่เป็นประเด็น ใบแรกคิงถือถ้วยคนนี้อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะคะเป็นคนอารมณ์แล้วโรแมนติกหน่อยเนาะอ่ะสองถ้วยมาแล้ว นะคะ หนึ่งถ้วย The Star สองไม้เท้า อ่าควีนถ้วยไพ่ออกมาคู่แล้วนะคะคิงเหรียญ นะคะ เด็กถือไม้เท้า หมอมินว่ามีคนแอบสืบแอบส่องคุณอยู่อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณนะคะ The Empress อ่าใต้สำรับไนท์ถือถ้วยแล้วก็สองไม้เท้า ช่วงนี้ดาวเดินถอยหลังนะเพื่อนๆนะ อาจจะมีนะคะ คนเดิมๆ คนเก่า เพื่อนเก่า คนเคยคุยเก่า วนกลับมาคุยกับคุณอีก แต่มันอยู่ที่คุณแล้วนะคะหนึ่งดาบตกตำแหน่งใบที่สิบด้วย คุณไม่ใช่ง่ายๆแล้ว คุณไม่ใช่เล่นๆแล้ว ตอนนี้ไม่ว่าจะกลับมากลับไปเมื่อไหร่ก็ได้ คุณเข้มแข็ง คุณใจแข็งขึ้น คุณอยากได้อะไรที่มัน มัน มัน มันชัดเจน อยากได้อะไรที่มันปรับเปลี่ยนไปทางที่ดีพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ใช่ของเราจริงๆ มาดูกัน กรณีคนโสดสนิทหมอมินว่าอาจจะเจอทางสายงานทางสายเพื่อนนะคะนะคะ หรือคนติดต่อประสานงานได้หมด มีคนอายุน้อยเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนคนนี้นะคะหมอมินว่าเขาก็คงรู้สึกดีกับคุณเหมือนที่คุณรู้สึกดีกับเขาแหละ คุณเห็นสองถ้วยไหมแล้วไพ่คู่ออกมา ไพ่คู่หมอไม่ได้บอกเป็นเนื้อคู่นะ หรือไม่ได้บอกว่าไม่เป็นอ่ะแล้วบางคนบอกอ้าว แล้วทำไมพูดอย่างนี้ก็คือ นะคะแรกๆเนี่ยถ้าเป็นไพ่แบบนี้ออกมาเขาความหมายของนะคะในในตำราโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีเขาเรียกว่า มันจะถูกโฉลกถูกชะตาโดยที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราถูกโฉลกกับคนคนนี้จัง นะคะสอนศิลป์มันกินกันจริงๆอะไรประมาณนั้นค่ะคุณก็คงมีใจแหละเขาก็เช่นกัน หมอว่านะคะอาจจะเป็นคนที่สายงานหรือคนที่อายุแตกต่างคุณได้ด้วยนะ นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆเก็บอาการ นะคะตรงนี้ หรือบางท่านที่มีปัญหาเรื่องความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจนะคะที่ ดื้อต่อกันมีทิฐิหมอว่านะคะที่ห่างกันไปมีโอกาสมาง้อกันนะเนี่ย นะมาง้อมาคุยกันใหม่นะคะตรงนี้นะปรับจูนเข้าหากันใหม่ หมายถึงถ้าไม่ได้เรื่องสามเศร้านะเกี่ยวกับ ปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจขัดแย้งกันนะคะมีอีโก้นะคะตรงนี้นะแล้วก็ห่างกันไปมีโอกาสที่จะวนกลับมานะคะตรงนี้มาเริ่มต้นมาดิวกันใหม่แต่ถ้าโสดมีโอกาสได้เจอคนโปรไฟล์ดีหน้าตาดีละค่ะเป็นคนที่แตกต่างกับคุณเลยแหละมาดูว่าเขาคิดและรู้สึกไงกับคุณบ้างนะคะมาอ่านใจที่มีต่อชาวธาตุดินบ้าง หนึ่งนะคะหนึ่งเหรียญ นะคะตรงนี้ คิงถือไม้เท้า ควีนดาบ นะคะ The Judgment มีมีสิ่งเก่าๆนะคะเขาอยากรื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆกับคุณนะ เนี่ยอันนี้หมอมินเปิดสดอ่านตามไพ่เลยนะคะ ที่ห่างหายไปหรือที่จบกันไปหรือไม่ว่าเพราะอะไรก็ตามมีคนคิดถึงคุณอยู่ นะคะแต่บางคนอาจจะเป็นคำพูดคำจาที่ตรงเกินไปที่ผ่านมาตัดกันไปด้วยอารมณ์นะคะ อาจจะอยากวนกลับมานะคะขอโอกาสใหม่ๆหรือถ้าเป็นประเด็นอะไรก็ตามเขาก็รู้นะกลัวคุณไม่รับกลัวคุณไม่เอาเพราะที่ผ่านมาน่าจะทำทำคุณเยอะนะคะให้คุณเจ็บอะไรประมาณนั้นนะคะ อืม The World เนาะอ่าที่ผ่านมาหมอมินว่า ความรู้สึกนี้โลกทั้งใบนะคะ หรือเขา complete ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วหมอว่าเขา เขานึกถึงคุณนึกถึงความเติมเต็มและอบอุ่นอ่าท่านใดที่เคยอยู่กันเป็นสถานะแฟนเป็นครอบครัว นะคะ มาก่อนนะอยู่กันมานานคบกันแล้วหมอมินว่ามีคนคิดถึงคุณ คิดถึงคนที่ คุณเคยเติมเต็มและอบอุ่นให้เขานะคะอ่ะ ตรงนี้นะ The Chariot นะคะสองถ้วยหนึ่งดาบเนาะ เจ็ดเหรียญใต้สำรับ นะคะ เอ่อช่วงนี้นะคะ ดวงความรักของชาวธาตุดิน หมอบอกเลยว่ามีคนบางคนที่ห่างเหินคุณไปหรือ หรือจบกับคุณเพราะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ตรงนี้นะมีคนคิดถึงคุณ อยากจะวนกลับมานะคะ สิ่งเก่าๆหกถ้วยมันมีหลายใบนะ Judgment นะคะ นะอยากจะปลุกสิ่งที่มันห่างหายมันจบไปแล้วไม่รู้จะปลุกขึ้นได้หรือเปล่าถูกไหมคะ เขาก็กลัวคุณไม่รับกลัวคุณไม่เอา หรือเขาคิดว่าคุณนี่แหละใช่ที่สุดแล้ว นะคะพอห่างออกมาไปเรียนรู้ในโลกใบใหม่หรือสิ่งใหม่หมอมินว่าเขาเริ่มรู้ใจตัวเองก็ได้ว่าอ๋อคุณนี่แหละคือคนที่ใช่และชัดเจนที่สุด นะคะเขารู้ใจตัวเองก็ได้นะ หมอว่าอยากกลับมาโดยเฉพาะหมอฟิกไปที่คนที่เคยอยู่กันเป็นแฟนเป็นครอบครัวอยู่กันมานานแล้วด้วยนะคะ หรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกัน คุณคือความอบอุ่นและเติมเต็มให้เขาบางคนความรักอยู่ไกลกัน หรือบางคนเป็นสปริงสองอย่างเนี้ยคือหยินและหยางมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจหมอว่า เขาก็ยังคิดถึงคุณอะอยากกลับมาคราวนี้น่าจะปรับจูนเข้าหาคุณได้ดีที่สุดนะคะ ตรงนี้เขาก็คิดนะว่าจะเอายังไงกำลังวางแผนอยู่ว่าจะเข้าหาทางไหนจะทำยังไงถึงจะเข้าหาคุณได้อะไรประมาณนั้นอ่ะ หมอขอดูนิดนึงนะคะแต่ถ้าคนโสดอ่ะคนโสดสนิทหมอพูดเลยว่ามีคนอยากเข้ามาในความอบอุ่นของคุณนะถ้าคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดแหละเขาผูกพันกับคุณเนี่ยเขารู้สึกดีกับคุณนะเหมือนที่คุณรู้สึกดีครับเขาชื่นชมว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ อาจจะเจอทางสายงานทางสายเพื่อนหรือบางคนทำงานในองค์กรต่างประเทศก็ได้นะแต่ถ้าอายุเด็กกว่าคุณมากๆนะคะสิบปีบวกนะสิบสี่ สิบหกอย่างเงี้ยยี่สิบอย่างเงี้ยนะ <laughs> หมอไม่ทราบนะว่าเด็กเหลือเกิน หมออยากบอกว่าดูให้ดีนะเขาอาจจะเข้าเพราะว่าเรางานทำงานเก่งมีเงินมีทองคิดว่าเรามั่นคงแล้วก็ได้ นะคะตรงนี้นะ แต่ไม่ได้ใช่ทุกท่านเนาะมันเป็นดวงรวมๆนะคะ มาดูกันความรักในช่วงปักแรกของเดือนสิงหานะคะดวงความรักของธาตุดินเป็นเช่นไรนะคะ ธาตุดินช่วงนี้เป็นคนมีเซนส์เนาะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ นะคะ คุณจะเชื่อด้วยสัญชาตญาณของคุณว่าใครคือใช่หรือไม่ใช่ นะคะ ไพ่จติกเนี่ยหมอมินว่าคุณไม่ได้ลุ่มหลงกับสิ่งใดมากมายนะคุณเป็นคนที่เลือกด้วยนะเป็นเลือกเป็นพิเศษใครจะเข้ามาความรักความสัมพันธ์คุณต้องดูไปมือถือดาบมือหนึ่งถือตาชั่ง นะคะ เราอยากได้ความรักที่ยุติธรรมและแฟร์ให้และได้รับพอๆกันใครเข้ามาเราก็อยากมีความรักนะแต่ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะเข้ามาเราก็จะดูนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะเพื่อนพี่ๆน้องๆชาว ธาตุดินเพราะเราเคยเจ็บมาเนาะนะคะ อืม The Judgment มีใครที่ฐานขอพรอะไรไว้นะคะตรงนี้ ชาวธาตุดินค่อนข้างอาจจะไม่ค่อยคาดหวังกับความรักเพราะที่ผ่านมาเราอาจจะ เสียใจเยอะนะคะอันหนึ่งดับเนี่ยคุณต้องการเวลาถ้าคบกับใครต้องการความชัวร์และแน่ใจช่วงนี้มีเด็กมาจีบนะคะ นะคะอยู่ใกล้ตัวก็ดูดีๆนะคะมีคนรู้สึกมาชื่นชมเรา ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ หนึ่งถ้วยอะ The Sun นะคะ อืมจะมีคนเข้ามาทำให้เรากระชุ่มกระชวยหัวใจนะช่วงนี้ชาวธาตุดิน จะมีแต่เด็กเลย <laughs> โอเค ทำ balance นะคะ เออ มีใครส่องคุณอยู่นะคะตรงนี้ แต่แน่นอนละเก้าเหรียญขึ้นมานะคะตรงนี้ การเงินดีมากๆเลยนะได้โชคลาภหรือทำธุรกิจช่วงนี้บูมมากๆรออะไรอยู่ประสบความสำเร็จเรื่องเงินทองนะคะธาตุดิน หมอขอตีไปแบบนี้นะคะว่าช่วงนี้ดวงมีเสน่ห์ดาวอาทิตย์ก็โดดเด่นนะคะช่วงนี้มีคนมาชอบคนเก่าๆก็อยากวนกลับมานะคะอยากมาขอโอกาสส่วนคนใหม่ๆก็เข้ามา มาทำให้เรารู้สึกดีแต่ถ้าไพ่ตรงนี้เราไม่รีบนะคะเราก็พินิจพิเคราะห์เอ้ยดูดูกันไปต้องการความ ชัวร์ต้องการเวลาต้องการให้แน่ใจก่อนนะคะไม่รีบทุ่มเท ให้นะคะเผื่อใจอะไรประมาณนั้นนะคะคุณอยากได้ต้องการความมั่นใจมากกว่า นะคะก็ค่อยๆศึกษากันไปอะเนาะนะคะตรงนี้ ขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำคุณดีกว่าชาวคนโสด อ่าขออภัยค่ะดวงความรักธาตุดินนะคะ โอ้สองถ้วยนะคะ ขึ้นมาใบแรกเลย เด็กถือถ้วยไม่พ้นเด็กอะเนาะช่วงนี้ <laughs> The Emperor แล้วก็ต่างชาติได้ด้วยนะคะหรือคนที่หน้าที่การงานโต มั่นคง นะคะ The Empress อ่าไพ่ใต้สำรับ นะคะ หมอบอกเลยว่าโชคชะตานะคะจักรวาลนี้พรหมลิขิตนี้นะคะคนเราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญถูกไหมคะตรงนี้แต่หมออยากบอกว่า บางคนก็แค่เด็ดดอกไม้ร่วมต้นก็ยังได้เจอกันชาตินี้แต่ทำไมบางคนบอกเอ้ยเจอแล้วเราก็รู้สึกดีแต่ทำไมอยู่ๆเขาเฟดตัวเพราะว่าหมดวาสนา นะบางคนก็เป็นคู่วิบากมาจรมาเจอกันสร้างอะไรที่ให้รู้สึกเสียใจก็จากกันไปแต่ถ้าหมอมินว่าถ้าคุณเจอคนที่รู้สึกว่าถูกชะตาถูกโฉลกแล้วคุยกันนะคะในทุกๆวันแต่ค่อยๆศึกษาไปหมอมินว่า หมั่นสร้างบุญเกื้อหนุนกันนะคะ วาสนาจะได้ไปต่อกันได้นะคะ ตรงนี้หมอว่าคุณจะได้พบคนที่ คล้ายๆว่าพรหมลิขิตนำพาตรงนี้นะคะคุณจะถูกโฉลกถูกชะตา นะคะอายุอานามก็ไม่ได้ห่างกันมากนะคะ ตรงนี้แต่ช่วงนี้อาจจะมีเด็กมาจีบมาแอลแต่และแล้วหมอว่าคุณจะได้เจอคนที่เหมือนคู่กัลยาณมิตรนะคะ Empress กับ Emperor เนี่ยสองถ้วยตรงนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์คุณจะศึกษากันไปแต่คุยกันในทุกวันเพื่อเรียนรู้ในความแตกต่างหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะว่า ต้องการความแน่ใจแต่หมอว่ามันจะเริ่มเห็นผลแล้วก็ชัดเจนขึ้นสำหรับใครก็ตามที่ถูกโฉลกกับคลิปหมอคลิปนี้เนาะ ขอบคุณมากมายนะคะธาตุดินอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณ ไอ ดี ไลน์ อยู่ใต้คลิปนะคะ แอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ